ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับเกมอาณาจักรจูราสสิคคิงดอมนะคะ วันนี้พาทุนมาที่ 224 นะเพื่อนๆนะ ก็ขอบวกเพิ่มไปเลยละกัน 30 bet นี้ เสียวตูดอุ้ย bet นี้เสียวตูด อุ้ย โอ้โห มีวายแต่ไม่เก็บเพื่อนๆ งงป่ะ งงป่ะดิ งงป่ะดิ โอ้โห มีวายไม่เก็บไปดิ ไม่เอา ไปดิ เออ เคไหม โอ้โห เอมาเคไปหนึ่งนี่ โอ้โถถัง โทษทาง เศร้าใจยิ่งนักบวกไป100เลย ร้อยเลย เอาร้อยเลย เอาเรื่องร้อยเลย เอาเรื่อง scatter ยังไง scatter ยังไง ยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิอุ้ย จะไปรออะไรเราวะ จะไปรออะไรล่ะจ๊ะ อุ้ย J1 น่าเข้านะ J1 ไม่เข้าเสียอกเสียใจไปครับ8หมุน free game ครับผม เตรียมตัวรับชม โอ้โห J2 ไหม J2 แม่ เสียดายจัง เอ้ย A1 ไหม A1 โอ้โห เสียดายจัง เก็บคูณไปก่อนเรื่อยๆเพื่อน ภูเขาฟงภูเขาไฟหล่นลงมาบ้างก็ได้เด้ ไม่ก็ได้เด้ <laughs> เร็ว โอ้โหเพื่อนๆว้าวไปขนาดนี้ภูเขาไฟ โอ้โห K2 ไปไหนเพื่อน อ้าว สวยแหลงกู ตัวเคไม่ค่อยเข้าช่องสองนะเพื่อนนะ ตัวเคไม่ค่อยเข้าช่องสองเป็นเอียงวา ไป อีกหมุนหนึ่ง <laughs> เล่นทางการเรานะ อีกหมุนหนึ่งอีกหมุนหนึ่งไง8หมุน3,200จวดจวด เอาไงดี บวกดิ ซัดไปดิวิ200เพื่อน ไอ้แรง โหยวายเสียดายมาก วายเสียใจมากโอ้ยได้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  โอ้ย scatter bet 200 scatter bet 200 scatter เตอเตอเอา bet 200ร้อยร้อยเอาเพื่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละกันนะจ๊ะ ไป เพิ่งจะเห็นภูเขาไฟโอ้โหไอเขียวมาซอยสองเลยเพื่อน คิวมาทำไมเนี่ย ทำไมเขียวไม่มาคิวมาไหม10ปะ โถเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาสิ อีกที เออ J3 น่าเข้าอ่ะ J3 ไม่เข้าเมื่อกี้ภูเขาไฟมาหนึ่ง ได้โอ้ย J2 ไป โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น J2 ไปไหนเพื่อน J2 ไปไหนจ้าจ้าจ้าจ๋า เจ็บใจ เจ็บใจ อีกทีมา ไปอีกทีไป เอ้ยอีกทีไป เอ้ย อีกทีไป โอ้โหภูเขาไฟฟูจิบวกไป มาต่อ โอ้ยภูเขาไฟฟูจิบวกไป มาต่อ เอาภูเขาไฟฟูจิบวกไป บวกไปบวกไปสองช็อตบวกไปบวกไปสองช็อตโอ้โหเป็นช็อตต่อชีวิตจริงๆนะเพื่อนนะ ช็อตต่อชีวิตเอ้าช็อตต่อชีวิตวันนี้จะจบเกมไหมจ๊ะจริงจ้า จบเกมไม่จบอ่ะ วันนี้ไม่จบโอ้โหได้อยู่ K2 มะอุ้ยสวยมีไว้อย่างนี้ฮึบโอ้โห ไอแรงซอยหนึ่งแกน่ามาอยู่แกน่าจะมาอยู่นะ โอ้โถ อ่ะได้แรงไปโอ้โหสวยเลยช็อตนี้7,000นั่น เลขสวยเพื่อนเลขสวยบอกเลยเลขสวยวันนี้ก็จบไป 40,000ถ้วนๆละกันนะคะโอ้ย17 หมุนดอกนี้ 35,000 แล้วเพื่อนจ๋าวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนก็พอหอมปากหอมคอนะเพื่อนนะ bye bye จ้า